ผมเริ่มแบบนี้เลยครับ Monster Hunter เป็นหนังที่ทำมาจากเกม ซึ่งผมเองรู้จักเกม Monster Hunter จากการศึกษาข้อมูลอย่างเดียวครับ ไม่เคยเล่นเลยครับ ไม่เคยแตะ ไม่เคยเล่น แล้วก็ไม่ใช่เป็นคนที่ชอบเข้าไปดู gameplay ใน YouTube นะครับ ไม่ถนัดฮะแบบอยากเล่นเอง พยายามก่อนหนังเข้าเนี่ย พยายามหาวิธีละ คือถ้าทุกคนจำได้ผมเคยสอบถามทุกคนเรื่องซื้อ PlayStation เลยดีไหมแหมมันก็ก้ำกึ่งอยากซื้อ Play 5 เนาะถ้าจะซื้อทั้งทีอ่ะก็เลยยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยฮะ ไปพยายามหาว่าเขามีให้เช่าไหมก็หาเช่าไม่ได้ มีน้องคนหนึ่งเขาส่ง account มาก็ทำไม่เป็นครับ เข้าไปเล่นไม่ได้ทำไม่เป็นไร้ความสามารถสิ้นดีก็เลยเป็นคนไปดู Monster Hunter ที่ไม่รู้จักเกม Monster Hunter เลยแม้แต่น้อยฮะ รู้จักจากการศึกษาที่ว่าเนี่ยก็คือรู้ว่ามันมี monster รู้ว่ามันเล่นยาก รู้ว่ามันไม่มีเนื้อเรื่อง เรารับบทเป็น monster เราก็เก็บ item ไปทำชุดเกราะ ไปทำอาวุธการเป็น hunter ในเกมเนี่ย เราสามารถเป็นได้ทั้งสายใช้ดาบ เป็นสายธนู เป็นสาย dual blade ดาบคู่อะไรแบบนี้ครับ ซึ่งโอ้โห ถ้ากูเล่นกูต้องติดหนึบหนับแน่ ๆ เลย ผมชอบอะไรแบบนี้ครับ ผมชอบแบบไม่ว่าจะเกมหรือหนังนะครับ ผมชอบเรื่องการอัปเกรดอาวุธครับ ถ้าใครได้ดู Why Must See เรื่อง Monster Hunter เนี่ยโอ้ผมตั้งใจเขียนมากนะฮะทั้งที่ไม่รู้เรื่องพยายามหาข้อมูลนะ ผมชอบอะผมเล่นเกมแล้วผมชอบอัปเกรดอาวุธ คือเห็นอาวุธมันเปลี่ยนจากแบบ ที่เป็นดาบกิ๊กก๊อกอยู่มันกลายวันนี้มันเจ๋งจริงๆเนี่ย ผมชอบอะไรแบบนี้มากครับ ซึ่งได้ยินว่า Monster Hunter มีสิ่งนี้ ก็เลยรู้สึกอยากเล่นมากๆนะครับ พอไม่ได้เป็นคนเล่นเกมเนี่ยไอประเด็นที่คนเล่นเกมเขาติดกันเรื่องมันมีปืนมีทหารเข้าไปในหนังเนี่ย ก็เลยไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับผมครับ ตัวหนังผมไม่เล่าเรื่องย่อแล้วกันเนาะผมพูดถึงภาพรวมไปเลยดีกว่าเนาะใครอยากจะไปดูเนื้อเรื่องไปดูเอาเองนะครับ ไปดูในโรงเอาเองเนาะจะได้ซาบซึ้งซึมซับกับการดำเนินเรื่องด้วยตัวคุณเอง 100%นะครับ พูดตรงๆเนื้อเรื่องมันไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์มากมายกว่าตัวอย่างหรอกครับ คือถ้าจะบอกว่าโซเป็นหนังที่ trailer พยายามจะเก็บงำความลับทุกอย่าง ให้เราได้ไปซาบซึ้งเรื่องราวของการผจญภัยของโจการ์เนอร์กับ Number 22 ในหนังได้อย่างเต็มที่ Monster Hunter ทำตรงกันข้ามเลยครับ ตัวอย่าง Monster Hunter โคตร spoil เลยครับ คือที่ผมทำ Trailer Talk ไปอะเดาอะไรไว้ย้ำอีกรอบนะครับ ไม่ได้เก่งครับ แต่แป๊กถูกหมดเลย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นอันนั้นหรืออันนี้หรืออันโน้นหรืออันนั้นนะถูกไปหมดเลยอ่ะโอ้โหไม่ใช่เก่ง แต่พี่เฉลยเยอะไปครับ พี่เฉลยเยอะไปงั้นใครยังไม่ได้ดูตัวอย่างก็อย่าเพิ่งดูก็แล้วกันนะครับ หนังเริ่มต้นเรื่องเนี่ยในฉากโลก monster ครับ เราได้เห็นกลุ่มตัว hunter ที่มีตัวละครต่างๆ เราได้เห็นดาราอีกคนนึง ไม่ spoil ละมั้งพูดได้เลยมั้งรอนเพอร์แมนที่อยู่ในเรือที่วิ่งบนทรายได้กับจาพนมนะครับ อยู่ด้วยกัน แล้วเราก็ได้เห็นว่าทำไมพี่จาพนมกันหลุดลงมาจากกลุ่มมาอยู่โดดเดี่ยวได้ การได้เห็นเรือทรายก่อนเนี่ยสำหรับผมเอง จะว่าเป็นข้อดีก็เป็นข้อดี จะว่าเป็นข้อเสียก็เป็นข้อเสียนะครับ คือสำหรับผมเองเนี่ยฉากเรือทรายที่ว่าเนี่ยมัน ไม่ได้ดีเท่าไหร่นักฮะมันไม่ได้ดูแบบโอ้ยเจ๋งแฟนตาซีโคตรเจ๋งเลยว่ะเท่าไหร่นักนั่นคือข้อเสียฮะแต่ในข้อดีก็คือมันสะกิดเราขึ้นมาครับว่าโอ้ใช่ใช่ใช่นี่เราดูหนัง Paul W.S. Anderson อยู่ คุณอย่าลืมประเด็นนี้ครับนี่คุณดูหนัง Paul W.S. Anderson อยู่ This is not Peter Jackson fantasy movie นะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะคาดหวังคุณต้องคาดหวังในระดับที่ Paul W.S. Anderson ทำนะครับซึ่งไอเรือทรายลำนั้นเป็นแบบนั้นแหละฮะทั้งเรือทรายทั้ง costume ตัวละครความลงตัวของการออกแบบฉากแฟนตาซีของโลก monster เนี่ยโอ้โห พูดแบบไม่หยาบคายนะฮะโอ้บีบี <laughs> เหมือนเราดูหนังไซไฟในช่องไซไฟนะครับคุณเคยดูช่องไซไฟไหมฮะ หนังแบบหนังไซไฟในช่องเคเบิลทีวีแบบนั้นอะถามว่าเป็นไรไหมผมไม่เป็นไรนะครับผมชอบใจผมชอบหนังแบบนั้นด้วยซ้ำไปคือเฮ้ยมันตลกดีมันแบบมันต้องงี้แฟนตาซีแบบคือแฟนตาซีแบบปีเตอร์แจ็คสันมันก็จริงจังไปอะเนาะมันแฟนตาซีแบบนี้มันเหนือความคาดหมายสิ่งเหนือความคาดหมายมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับภาพรวมของหนัง Monster Hunter เป็นประมาณนั้นครับก็คือมันไม่ได้ดีเด่นอะไรหรอกมันคือหนัง Paul W.S. Anderson แต่ข้อดีก็คือพอบอกว่ามันเป็นหนัง Paul W.S. Anderson เนี่ยตัวแกเองเนี่ยแกรู้ตัวอยู่แล้วครับว่าแกเนี่ยถนัดทำหนังทางไหนแกไม่ใช่ Paul W.S. Anderson ที่อยากจะเป็นคริสโตเฟอร์โนแลนแกไม่ใช่ Paul W.S. Anderson ที่อยากจะเป็นปีเตอร์แจ็คสันอยากจะมาคมกริบลึกล้ำลึกลับเล่าเรื่องละมุนละม่อมอะไรแบบนั้นไม่ใช่ฮะแกคือ Paul W.S. Anderson ที่รู้ว่าก็กูเป็น Paul W.S. Anderson กูก็ต้องทำแบบนี้แหละโชงชางเขาว่าโชงชางเลยครับฉะนั้นเนื้อเรื่องใน Monster Hunter เนี่ยคือมันจะบอกว่าไม่มีเนื้อเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับ <laughs> อ้าวผิดตรงไหนอ่ะก็เกม Monster Hunter ต้นฉบับมันก็ไม่มีเนื้อเรื่องอยู่แล้วแล้วพอเป็นหนังเนี่ยถ้ามันไม่มีเนื้อเรื่องบ้างมันจะผิดตรงไหนเนื้อเรื่องมันก็น้อยๆหน่อยฮะมันก็เบาๆหน่อยแต่สิ่งที่ผมชอบในหนังเรื่องนี้เนี่ยผมจะใช้คำว่าคือการใช้งานคุณจาพนมในเรื่องครับผมเปรียบกับจาพนมเนี่ยคือแกเล่นหนังต้มยำกุ้งเนาะแกเหมือนกุ้งลายเสือดีๆฮะกุ้งดีๆสักตัวเนี่ยที่แกต้องการคนปรุงที่มันเก่งครับที่มันรู้คุณสมบัติที่ดีของวัตถุดิบอันนี้ว่าปรุงไม่เก่งจาพนมจะออกมาไม่อร่อย อย่างองค์บากหนึ่งเนี่ยมันปรุงเก่งออกมาอร่อยแค่ไปเผาจิ้มจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆก็อร่อยแล้วหนังเรื่องต้มยำกุ้งอ่ะกุ้งก็ดีดีต้มอะไรวะกุ้งไม่อร่อยเลยแล้วก็เป็นแบบนั้นอยู่หลายเรื่องครับคือการใช้งานคุณจาพนมเนี่ยจะพูดก็พูดนะฮะก็ไม่ใช่ใช้ง่ายๆนะครับเพราะว่า พี่จาของเราเนี่ยแกมาสาย stunt action 100%ครับ การที่เราจะเอาแกไปเทียบกับดอนนี่เยนจังจือตันนะครับ หรือว่าเฉินหลงอะไรแบบเนี้ยบางทีก็ไม่แฟร์นะครับ เพราะว่าทั้งดอนนี่เยนกับเฉินหลงเนี่ย ทั้งคู่ก็มาสายนักแสดงที่มีพื้นฐานทางการแสดงอย่างจริงจังอยู่ฮะ พี่จาแกไม่ได้มีพื้นฐานด้านการแสดงที่เป็นแบบ acting แบบจัดๆอ่ะ ฉะนั้นใช้ยากฮะ ใช้ยาก ยิ่งจะให้แกเด่นเนี่ยใช้ยากครับ คือถ้าเด่นแล้วบทเยอะ แกก็เล่นไม่ได้อย่างเงี้ย เหมือนเราดูองค์บากนะครับ ภาคองค์บากภาคแรกเนี่ย ก็ใช้วิธีการให้แกเป็นคนพูดน้อย ไอ้ทิ้งเนี่ยพูดน้อย พูดทีก็พูดอีสานไม่กี่คำ ต้มยำกุ้งก็พูดน้อย พูดแต่ช้างกูอยู่ไหน หรือว่าองค์บากสองก็เป็นอย่างนั้นหมดฮะ คือใช้ให้พูดน้อยๆไว้ก่อน พอมาอยู่ในหนังฝรั่งเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นบทเด่นมากถูกไหมฮะ ก็เป็นตัว action เป็นหลัก ไม่ว่าจะอยู่ใน The Fast and the Furious หรือว่าจะอยู่ใน Triple X ก็เป็นตัวรองที่ไว้เอาไว้ action เป็นหลัก ซึ่งแกก็ทำหน้าที่ action ของแกได้เต็มที่ครับ แต่คราวนี้เนี่ยพอ W.S. Anderson เนี่ยอยากใช้พี่จาพนมของเราในเหลี่ยมมุมของการเป็นตัวละครหลัก แล้วมันจะใช้วิธีไหนล่ะ ที่จะให้จาพนมเป็นตัวละครหลัก โดยที่การแสดงของแกจะได้ไม่มีมันไม่เผยปัญหาให้เห็นมากนักเนี่ยวันนี้โจทย์นี้ยากมากนะครับ แต่เราก็เห็นครับว่าพอ W.S. Anderson เก่งพอและเก๋าพอที่จะหาวิธีการใส่จาพนมของเราลงไปในหนัง Monster Hunter ในเงื่อนไขที่เหมาะสมอยู่ในซีนของเรื่องแทบจะตลอดเวลา ไม่เผยข้อด้อยในเรื่องของการแสดงให้เห็นมากนัก แล้วก็เป็นการพูดน้อยอย่างสมเหตุสมผล ด้วยการให้ตัวละคร Hunter พูดอังกฤษไม่ได้ฮะจะพูดอังกฤษได้ยังไงเขาไม่ใช่มนุษย์ในโลกปัจจุบัน เขาเป็นมนุษย์ในโลก monster นี่แหละฮะวิธีการใช้จาพนมได้อย่างถูกต้องครับ ผมชอบใช้คำว่าพอ W.S. Anderson ใช้พี่จาได้ฉลาดฮะแล้ว action ที่อยู่ในเรื่องอ่ะมันกลายเป็น action ที่ดูสมเหตุสมผลครับ ดูแบบ ดู เราไม่เคยเห็นจาพนมทำแบบนี้มาก่อนนะมันไม่จำเป็นจะต้องมามวยไทยนะคือใน Triple X กับใน Fast and Furious แกก็ยังเป็นนักมวยไทยอยู่ดีครับ โอ้พอมาอยู่ใน Monster Hunter เนี่ยอันอาจจะมีการดัดแปลงเอานู่นนี่นั่นของมวยไทยมาใช้บ้าง แต่ว่า มันดูเป็น action มากๆอะนะ มันดูน่าสนใจมากๆอะนะครับ ฉะนั้นใครเป็นห่วงจาพนมในเรื่องนี้ไม่มีอะไรขัดเลยครับไม่มีอะไรขัดเลย ดูแล้วดูได้เรื่อยๆเลย อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่คาดหวังมากนักก็ได้ครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างจะสมหวังกับหนังเรื่อง Monster Hunter เอ้ยมันก็หนุกดีนะ ดูไปดูมามันก็หนุกดี แล้วที่หนุกที่สุดเนี่ยสำหรับผมนะโอ้ยตอนสู้กับเดียบลอสเนี่ย โคตรหนุกเลยครับ คือผมบอกตั้งแต่ต้นแล้วผมเป็นคนชอบประเด็นเรื่องของการอัปเกรดอาวุธ แล้วพอมันมีความพยายามในการจะต่อสู้กับเดียบลอสซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่เบ้อเร่อมันใหญ่อย่างกับไดโนเสาร์นะครับ แล้วตัวละคร hunter บอกว่าเราต้องไปเอาอันนี้มาทำแบบนี้เพื่อมาใช้ตรงนี้แล้วมาทำอันนี้แล้วมันจะเกิดอย่างนี้เนี่ยเฮ้ย ผมชอบอันนั้นมากเลยอ่ะคือมันอาจจะไม่เยอะมากนะครับแต่มันอยากให้มีอย่างนี้เรื่อยๆอ่ะ อยากให้มีอย่างนี้เรื่อยๆมีแบบทำอาวุธอ่ะ เขาทำออกมาได้ดีครับผมไม่แน่ใจว่าไอเสน่ห์ในการสร้างอาวุธหรือว่าอัปเกรดอาวุธในเกมมันเป็นยังไงอ่ะแต่เขาเอาการอัปเกรดอาวุธมาใช้ลงในหนังได้ลงตัวในแบบของมันครับผมว่าที่ผมรู้สึกดันรู้สึกดีกับ Monster Hunter ได้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าพอเปิดเรื่องหนังเหมือนสะกิดเราทันทีฮะด้วยฉากไอเรือทรายที่ผมว่าเฮ้ยเฮ้ยตื่นกันนะนี่พอ W.S. Anderson นะอย่างเงี้ยฮะผมรู้สึกแบบนี้จริงๆครับผมรู้สึกแบบนี้จริงๆตั้งแต่ต้นเลยว่าเอ้ยเราโดนเตือนตั้งแต่แรกเลยว่าวันนี้ไม่ใช่อะไรดีเด่นนะนี่พอ W.S. Anderson ฉะนั้นไปกับมันแบบพอ W.S. Anderson นะผมว่าผมได้รับคำเตือนแบบนี้ตั้งแต่ตอนเข้าในโรงไปครับด้วยการเห็นองค์ประกอบบางอย่างในเรื่องเราก็เลยรู้สึกว่ามันดูได้ว่ะมันก็หนุกดีแต่ภายใต้สิ่งที่ผมบอกว่า Monster Hunter ไม่ใช่แค่พอไปได้นะ พอไปดีเลยแหละแต่มันก็มีจุดที่ แหม ผมติดใจอยู่ พอสมควรครับไอ้ที่ติดใจอยู่เนี่ย สำคัญอันนึงเลยฉาก action ฉากใหญ่ตอนท้ายเรื่องผมบอกได้เนาะในตัวอย่างมันก็มีฉากราทารอสอะผมไม่ชอบเลยครับ ผมไม่ชอบให้มันทำแบบนั้นน่ะ คือผมชอบตอนเดียบลอสมากเพราะวิธีการสู้กับเดียบลอสมันเป็นแบบ หูยเจ๋งว่ะไม่มีสิ่งนั้นในฉากราทารอสเลยครับไม่เอาอ่ะอย่ามาแบบนี้อย่ามาทรงนี้ดิเหมือนดู Jurassic Park 2อ่ะ แล้วอยู่ๆเป็นแบบนั้นน่ะไม่ชอบเลยอ่ะ กลายเป็นว่าฉากเดียบลอสผมชอบกว่ามากเลยครับกลายเป็นว่าฉากเดียบลอสผมชอบกว่ามากเลยไอฉากราทารอสผมแหมเสียดายไม่น่าทำแบบนั้นเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนทำ Resident Evil เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจครับว่าพอ W.S. Anderson เนี่ยไม่ได้คาดว่าจะ sequel ขนาดนั้นคือไม่ได้คาดว่าจะทำภาคต่อแบบต่อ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 นะต่ออยู่ได้นะต่อแล้วต่ออีกต่อไปเรื่อยๆขนาดนั้นน่ะมันทำให้ไม่เกิดอาการกักครับ ก็คงไปปล่อยของเขาได้เรื่อยๆแหละแต่ว่า Monster Hunter เนี่ยเราเห็นชัดเลยครับว่าพอ W.S. Anderson โคตรกักเลยครับกักจะทำต่ออ่ะกักตัวละครบนเรือไว้เพียบเลยกัก monster ไว้อีกเพียบเลยแล้วไออาการกักจนออกอาการให้เราได้เห็นชัดเจนเนี่ยผมว่ามันเป็นปัญหาครับมันทำให้แบบมันเหมือนตอนดูอลิตาแหมมันก็ปล่อยมาบ้างก็ดีนะแล้วถ้ามันไม่ได้ตังค์แล้วมันไม่ได้ไปต่อมันจะเป็นยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยมันน่าจะใส่ได้เยอะกว่านี้ฮะโดยเฉพาะไอ้ monster อะ ขึ้นชื่อว่า Monster Hunter อะใส่มาอีกสักหน่อยก็ได้นะไอตัวสัตว์ประหลาดในเรื่องเนี่ยอีกอันหนึ่งที่ชอบคือไอฉากสู้ท้ายเนี่ยผมไม่ชอบถูกไหมฮะ แต่ฉากท้ายอ่ะท้ายสุดอ่ะ end credit อ่ะโหยอยากเห็นฮะอยากเห็นมันเป็นแบบนั้นในภาคหน้าถ้ามันได้ตังค์นะฮะผมว่าเป็นห่วงผมเป็นห่วงมากเลยคือ โอ้โหมันดูโฉงฉางแล้วมันดูน่าสนใจมากเลยครับกระโดดใส่กันอย่างนั้นนะผม <laughs> ผมอยากดูมากเลยอ่ะอยากให้มันเป็นแบบนั้นไปเลยอ่ะมันน่าจะสนุกมากๆครับคือถ้าหนังเรื่องนี้ intro กับเราด้วยการพาตัวละครอาร์ติมิสของ milla jovovich ซึ่งเป็นมนุษย์ในโลกปัจจุบันเข้าไปในโลกของ Hunter ฉะนั้นภาคนี้ก็จะต้องมีความเป็นโลกปัจจุบันเข้าไปพัวพันเกี่ยวเนื่องบ้างเนี่ยไม่เป็นไรไม่ผิด แต่ถ้าภาคหน้ามันทำแล้วมันเป็นโลก Hunter 100% เนี่ยมันต้องมันแน่ๆเลยเนอะโอ้ มันต้องมันแน่ๆเลยอะ อยากดูครับฉะนั้นสำหรับ Monster Hunter ต้องบอกว่าผมนึกว่าผมจะผิดหวังนะครับอย่าเรียกว่าผิดหวังเลยผมนึกว่าผมจะไม่ชอบฮะเอาพูดตรงๆอะคิดว่ามันคงจะแย่ๆละฮะเอาพูดง่ายๆนะคิดว่ามันคงจะแย่ๆอะแบบชื่อชั้นผู้กำกับแกก็ไม่ได้ดีเด่อะไรมากมายแต่ตอนเห็นตัวอย่างแอบมีความหวังเพราะมัน Monster มันดูดีครับสุดท้ายแล้วพอได้ดูเฮ้ย สำหรับผมไม่แย่ว่ะผมดีใจแทนพี่จาพนมเลยฮะว่าหนังมันออกมาหนุกดีพี่หนุกดีหนุกดีสู้สัตว์ประหลาดก็มันมากเลยมันในแบบที่มันควรจะเป็นเลยอยากเห็นอีกเลยอะอยากได้เห็นอะไรแบบนี้อีกคือย้ำครับว่าถ้าคุณจะผิดหวังกับมันก็เพราะว่าคุณไม่ยอมทำความเข้าใจว่านี่คืองานของพอ W.S. Anderson <laughs> คุณตั้งอย่างนี้ไว้ฮะคุณตั้งเข็มทิศในใจเอาไว้ว่านี่กำลังจะเดินเข้าไปดูงานพอ W.S. Anderson นะคุณไม่ได้เดินเข้าไปดูงานปีเตอร์แจ็คสันนะเว้ยฉะนั้นทำความเข้าใจสมัยแล้วชีวิตของคุณจะดีเหลือเกินครับในการดู Monster Hunter หนังแบบนี้มันก็ต้องทำแบบนี้นี่แหละครับมันถึงจะมัน แล้วมันก็มันจริงๆครับฉะนั้น Monster Hunter เต็ม 10 ผมให้ 7 คะแนนครับ <laughs> ไม่แย่นะครับไม่แย่ฮะไม่แย่อย่าเรียกไม่แย่เลยดีสนุกเลยแหละ คือเราเห็นมามากแล้วครับ หนังที่ ประทานโทษนะผู้กำกับไม่เก่งอ่ะแต่เสือกอยากอาร์ตอ่ะ เสือกอยากซับซ้อนอยากจะเล่าเรื่องที่มีแง่มุมมีตบมีไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นยังไงฮะ คือผัดกะเพราเก่งก็ผัดกะเพราไปเถอะครับอย่าไปพยายามทอดฟัวกราแบบโอ้ฉันจะแบบว่า fine dining อย่าครับ พอ W.S. Anderson รู้ฮะกูก็ทำเป็นแต่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยกูก็ทำก๋วยเตี๋ยวไปเถอะซึ่งแกก็ทำก๋วยเตี๋ยวว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำแกก็มันก็อย่างนี้แหละฮะว่าอร่อยดีแล้วก็มาเผ็ดเผ็ดเผ็ดอย่างเงี้ยมันไม่พยายามฮะโอ้พยายาม deconstruct เอาน้ำซุปแยกออกมาแล้ว ไม่ฮะ ผมเห็นบ่อยจริงนะครับประทานโทษนักศึกษา film นะครับโดยเฉพาะนักศึกษา film อ่ะเป็นอย่างนี้เยอะฮะ คือไม่รู้ตัวเองว่าคืออยากจะเป็นหว่องกาไวอ่ะ คือ แหม รู้จักตัวเองก่อนครับว่าตัวเองถนัดทางไหนก็เล่าไปทางนั้น พอ W.S. Anderson รู้ตัวเอง 100% เลยครับว่าแกเป็นคนเท่านี้ แกก็ทำเท่านี้แหละฮะซึ่งมันออกมามันพะยะค่ะเราใช้คำนี้โปรโมทได้ Monster Hunter มันพะยะค่ะ คือไอเนื้อเรื่องก็อดซิลล่าก็ไม่ได้ดีกว่านี้ฮะแล้วก็ทำอย่างเงี้ยแหละฮะก็ทำกันไปอย่างเงี้ยแต่ Monster มันทำดีโอ้ผมว่าญี่ปุ่นมันซีเรียสจริงว่ะไอตัว monster ในเรื่องมันทำดีมากเลยครับทั้งไอเดียบลอสเอลาทลอสอะไรพวกนี้มันทำดีมากเลยฮะ โอ้มันทำแล้วดูแบบโอ้ยอลังการว่ะใหญ่ว่ะผมไม่แน่ใจว่าแฟนเกมเขาผิดหวังอะไรยังไงนะครับแต่ว่า ผมไม่ผิดหวังอะผมคงหวังต่ำมากนะฮะนั่นคือ Monster Hunter จากผมจีน Viewfinder นะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง Channel Scoop Viewfinder เอาไว้นะครับเพราะว่าเราทีมงาน Viewfinder ผลิตคอนเทนต์ทุกอย่างขึ้นมาเพื่อคุณที่เป็นคนรักหนังจริงๆครับ <laughs>